สวัสดีครับผู้ชมวันนี้ก็จะมารีวิวซื้อรอกมาใหม่ครับผมราคาหลักร้อยซื้อมา2ตัวเลยครับผม เบอร์ 6,000 ครับผม เบอร์ 6,000 ทั้ง2ตัวเลยครับผม เอาไว้ตกปลาราคาหลักร้อยครับผม ครับผม สวยงาม นี่ครับเบอร์ 6,000 XN 6,000 เอาไว้ตกปลาดูหนอบแขนหนอบสวยงามมากครับผมอลูมิเนียม รอก รายละเอียดก็จะบอกว่า เบอร์ 6,000 กับ 7,000 บรรจุสาย 0.35 ได้ 240 เมตร 0.37 มิล บรรจุความยาวสายได้ 220 เมตร ครับผม ส่วนสาย 0.40 มิล ความยาวจะอยู่ที่ 160 รอบ 4.7 ต่อ 1 รอบครับผม เบอร์ 6,000 ก็ไม่ใหญ่มากครับผมแต่ก็ดูสวยมากครับผม สำหรับคณะท่านไหนที่ กำลังอยากได้รอกตกปลาแนะนำเลยครับผม ลื่นมากครับผม จะเป็น แบบแบริ่ง 12 แบริ่งครับนะ12 12+1 แบริ่ง ก็ถือว่า เยอะอยู่ครับผม กับรอกราคานี้ นอบแขนอลูมิเนียม สีดำ มีทองตัดสวยงามครับผม ยี่ห้อน่าจะเป็น นี่ครับ sogayilang หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดครับผม สองตัวเลยครับนะ ครับผม สวยงามโอ้นอกนี่ครับอลูมิเนียม สวยงามนอกกลมใหญ่ สวยครับผม เดี๋ยวจะมา ใส่สายก็ สาย V-Bass สีเขียว 20 ปอนด์ครับผม ครับนะ สำหรับใครที่กำลังมองหารอกตกปลาครับผมไม่เน้นแพงครับผม ราคาหลักร้อย แต่ดู สวย น่าจะสวยกว่าหลักพันบางยี่ห้อด้วยซ้ำไปครับผม ครับนะ ลองดูครับผม ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ออกหมายครับ ฝนตก สวยงามครับผม รอกสปินนิ่งรอกตกปลา สวยงามครับผม เดี๋ยวจะบรรจุสาย เอาไว้ครับนะ ตัวนี้ก็ สวยงามครับผมโอ้ราคาหลักร้อย ซื้อมา2ตัวจะอยู่ที่900กว่าบาท ครับนะ900กว่าบาทก็2ตัวได้2ตัวก็คุ้มครับผม ดูรอบ ยังไม่ได้หมุนขาเข้าเลยครับนะ สำหรับตกหน้าดินครับผม ค่อนข้างลื่นครับ สวยงามครับผม จะมี ทั้งหมด6เบอร์ครับนะ จะมีเบอร์ 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 ครับผมทั้งหมด6เบอร์ครับผม น้ำหนักลากสูงสุดจะอยู่ที่15กิโลครับผม น้ำหนักกำลังเบรกสูงสุดจะอยู่ที่15กิโล เบอร์ 6,000 นี้จะ อยู่ที่14กิโลครับผมตามที่อ่านข้อมูลดู แต่รอบ จะช้ากว่าพวกเบอร์เล็กๆครับผม แต่เบอร์ 6,000 ก็ เหมือน ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ กำลังพอดีครับผม เบอร์ 6,000 เมื่อเทียบกับรุ่นแบรนด์อื่นๆอาจจะ เล็ก รอบ 4.7 ต่อ 1 รอบครับผม มีลูกปืนกันตีกลับด้วยครับผม ลองหาซื้อเลือกดูครับผม ไม่ได้เน้นแพงมาก ซื้อมา2ตัวครับผม แกะกล่อง สวยงามครับผมสีดำตัดสีทอง ลูกปืน 12+1 ครับผม 12+1 บอลแบริ่ง เบอร์ 2,000 ถึงเบอร์ 5,000 รอบจะอยู่ที่ 5.2 ต่อ 1 รอบครับผม เบอร์ 6,000 กับ 7,000 จะอยู่ที่ 4.7 ต่อ 1 รอบ รอบจะช้ากว่าเบอร์เล็กครับผม ช้ากว่าไม่เป็นไรครับผมเนี่ยที่ผมชอบ knob ตัวนี้ครับผม knob จับค่อนข้างใหญ่โอ้สวยงาม เจาะรู CNC ได้สวยครับผม spool วงลวดตัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับนะฮะ วงปั่นเก็บลวดเก็บเชือก ก็ไม่ขี้เหร่มากครับผมราคาหลักร้อย สวยงามครับผม ลอง เลือกซื้อดูครับนะ ยี่ห้อ น่าจะนี่ครับผม sogayilang ถ้าอ่าน น่าจะ ชื่อเป็นจีนครับผม sogayilang หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม ลองดูครับผม ราคาหลักร้อยสวยมาก ลื่นมากครับผม 12+1 บอลแบริ่ง แจ๋ว มาเจอกันใหม่คลิปตกปลาครับ